ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมครับ ใช่ คุณเห็น ผมก็เห็น ว่ามันคือสิ่งที่มนุษย์กลุ่มหนึ่งได้สร้างเอาไว้ และนี่คือสิ่งที่มนุษย์ได้จารึกไว้ว่า มันคือ ขวดแก้วนะครับผม มะนาวดอง ใช่ คุณเห็น ผมก็เห็น ว่ามันคือมะนาวดอง มะนาวดองก็คือการที่นำมะนาวสดๆไปตากให้แห้ง ก่อนที่จะนำไปแช่น้ำสักระยะ จนกลายเป็นมะนาวดอง ซึ่งทั้งหมดที่บอกมาเป็นแค่วิธีคร่าวๆ เราจะไปอธิบายให้ละเอียดกันในหัวข้อต่อไป ใครมาเคาะประตูเนี่ย
เฮ้ยเบบี
ใครเบบีวะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาเข้าไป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 
แล้วเราล่ะ เออเออเออ
กระดาษอะไรนี่
ไอ้ภูมิมันเขียนอะไรอ่ะ
วิธีทำมะนาวดองวงเล็บคนหนึ่งอ่านอีกคนหนึ่งทำตามด้วย ขั้นตอนแรกให้นำมะนาวไปคลุกกับเกลือเพื่อความขมออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ขั้นตอนที่สองนำมะนาวไปตากแดดสักครึ่งชั่วโมงวงเล็บแดดต้องแรง ขั้นตอนสุดท้ายแค่แช่น้ำเกลือไว้สักพักประมาณหนึ่งวัน ยังไงต่อนี่อ่านไม่ออกไอ้กิจแกะลายมือดิ
อ้ายอ่านเองมะนาวดองสามารถเรานำไปใช้ได้หลายอย่างเช่นฟักตุ๋นมะนาวดองไก่ตุ๋นมะนาวดองต้มฟักไก่มะนาวดองและอีกหลายอย่างที่ลงท้ายด้วยมะนาวดองเป็นต้นครับจบแล้ว
ไม่เขียนละเอียดเลยอ่ะแถมไม่ได้เขียนประโยชน์ด้วยอ่ะ
เอ้รู้เหรอว่าประโยชน์มันคืออะไรอ่ะ
ก็รู้สิถ้าไม่รู้คงไม่บอกหรอกประโยชน์ของมันก็คือแก้ท้องอืดแล้วก็ท้องเฟ้อ
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
คนละอันแล้วแล้วก็ช่วยขับเสมหะหรือตอนพวกเองหิวน้ำก็ช่วยด้วยเพราะทำให้ชุ่มคอ
เออตัวอะไรเนี่ย
ก็มีประโยชน์ มีประโยชน์ กระทะก็มีประโยชน์นะหวัดดี ไปข้างนอก จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้